สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้จะเป็นในเรื่องของการหารแล้วนะครับ เราจบซีรีส์ของการคูณไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเริ่มในวันแรกนะครับ ในส่วนของซีรีส์การหารนะครับนะ วันนี้ในเรื่องของการหารนะครับ เรื่องแรกที่เราจะมารู้จักกันก็คือว่า ส่วนกลับนะครับของเศษส่วนนะ ส่วนกลับของเศษส่วนคืออะไรครับ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านหลักการให้ฟังนะครับ หลักการที่มันอยู่ในหนังสือที่พอเวลาเธอเปิดหนังสือมาเขาจะบอกว่าเออมันคืออย่างนี้นะครับ แต่ว่าพออ่านแล้วเธอจะต้องงงแน่นอนครูมั่นใจนะครับเขาบอกว่าเศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้น ผลคูณจะเท่ากับหนึ่ง เศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้นผลคูณจะเท่ากับหนึ่ง สมมุติว่าคุณครูมีเศษสามส่วนห้านะครับ เศษสามส่วนห้านะครับ เศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้น มันก็ต้องคูณกับส่วนกลับของมันใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนกลับของมันเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ แต่เวลาคูณแล้วนะครับ ผลคูณมันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งอ่าคือเราแปลหลักการออกมาว่าหลักการเนี่ยเศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้น ผลคูณจะเท่ากับหนึ่งแต่คำถามก็คือเฮ้ย และเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เจ้าส่วนกลับอันเนี้ยมันคือตัวเลขอะไรนะครับนะอ่ะเราไม่ต้องไปอธิบายกันยืดยาวนะครับครูพูดง่ายๆให้เธอเข้าใจภายในหนึ่งนาทีเลยก็ยังได้ ส่วนกลับนะครับอ้าวเธอมีเศษสามส่วนห้ามาแล้วนะครับ อยากรู้เศษส่วนกลับของเศษสามส่วนห้าง่ายๆเลยครับ ให้กลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วนหมายความว่าไงอะอ่ะไอ้เจ้าสามเนี่ยมันคือเศษใช่ไหมกลับเศษเป็นส่วนให้มันเป็นสามเป็นส่วนซะอ้าวแล้วห้าทำไงอะคะครูไอ้ห้าเนี่ยมันคือส่วนใช่ไหมเธอก็ให้ห้าเนี่ยกลายเป็นเศษซะจะบอกว่าเสร็จเลยครับเสร็จจริงๆครับถ้าไม่เชื่อลองคูณครับคูณปุ๊บตัดสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าเหลือหนึ่งเหมือนกันหมดเลยครับคูณกันได้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งอ้าวครูผิดผิดไหมเศษหนึ่งส่วนหนึ่งมันก็เท่ากับหนึ่งครับเออดังนั้นครับส่วนกลับของเศษส่วนเอาง่ายๆครับถ้ามันเป็นเศษก็ให้มันเป็นส่วนถ้ามันเป็นส่วนก็ให้มันเป็นเศษเอาดูอีกข้อนึงนะครับเอาเลขง่ายๆก่อนไม่ว่าจะเลขเยอะเลขน้อยครับถ้าเธอเข้าใจ concept เธอทำได้แน่นอนนะครับอ้าวเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าอ้าวไหนครูบอกเลขน้อยไงเออนี่มันน้อยแล้วนะอยากรู้ว่าส่วนกลับของมันคืออะไรครับก็จากครูบอกว่าให้ เอ่อ กับเศษเป็นส่วนอ้าวเศษเศษมันคือเก้าก็กลายเป็นส่วนเก้าไอตัวส่วนก็กลายเป็นตัวเศษยี่สิบห้า เสร็จ แค่นี้ครับแค่นี้จริงๆอยากรู้ว่าถูกไหมแกก็จับคูณกันเพราะอะไรถึงต้องคูณกันเพราะเขาบอกว่าเมื่อมันคูณกันแล้วผลคูณมันจะเท่ากับหนึ่งอ้าวโอ้โห ตัดทอนเลยครับเห็นภาพอยู่แล้วยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้าก็ได้หนึ่งคูณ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 หนึ่งก็ตอบหนึ่ง ใช่ไหมครับ อ้าวอีกสักข้อหนึ่งครูเลขมันน้อยมันอาจจะง่ายหรือเปล่าอยากได้เลขเยอะๆอ่ะได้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 เลยเลขเยอะๆอ่ะให้ปีหนึ่งเลยสามร้อยหกสิบห้าโอ้โหครูให้ปีนึงเลยล่ะ นะตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ดีครับเอาหนึ่งพันนะครับเลขเยอะดีนะอืมครู เลขน้อยก็ ไม่น่าจะยากเลขเยอะยากกว่าเดิมไหมเนี่ยก็ไม่นะครับ กับเศษเป็นส่วนเศษตอนแรกเป็นสามร้อยหกสิบห้าก็ให้มันเป็นส่วนซะครับสามหกห้า นะครับแล้วก็ตัวส่วนก็กลายเป็นตัวเศษเสร็จเลยครับส่วนกลับของเราได้แล้วนะครับเศษ หนึ่งพัน ส่วนสามร้อยหกสิบห้า เสร็จเลยครับแค่นี้อยากรู้ว่าถูกไหมทำไงครับจับคูณครับ พอคูณกันปุ๊บคำตอบต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งแล้วมันตัดทอนได้ไหมอ่ะนี่ก็ได้หนึ่ง นี่ก็คู่นี้ได้หนึ่งไอ้คู่นี้ได้ไหมอ่ะก็ได้ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็หนึ่งนี่ก็หนึ่ง หนึ่งเศษคูณเศษข้างบนหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนคูณส่วนข้างล่างก็เป็นหนึ่ง เสร็จแล้วครับก็ตอบเศษหนึ่งส่วนหนึ่งหรือเท่ากับ หนึ่งตรงกับนิยามไหมครับตรงกับหลักการไหมครับตรงนะครับนะ เอาง่ายๆเลยครับสรุปง่ายๆหลักการนะครับของส่วนกลับของเศษส่วนนะครับถ้าเธอต้องการหาส่วนกลับของเศษส่วนตัวใดก็ตามนะครับ นะตัวใดก็ตามนะครับถ้ามันเป็นตัวเลขนะครับอ่าถ้ามันเป็นกส่วนขอเงี้ยครับนะครับ เกาะเศษกส่วนขอให้เธอเปลี่ยนครับ เป็นเศษขอส่วนกครับอ่า ได้ทุกกรณีนะครับได้ทุกกรณีเลยนะฮะนะ ก็อาทิเช่นอ่าอีกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะให้ทำเองนะครับเศษแปดร้อยยี่สิบห้าโอ้โหเลขเยอะจัดนะครับเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับอืม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าตัวอย่างโจทย์มันน้อยไปมันเลยดูง่ายนะครับ เราก็กลับครับอยากได้ส่วนกลับของมันก็กลับเศษเป็นส่วนก็เป็นแปดร้อยยี่สิบห้าครับ นะแล้วก็ข้างบนตัวเศษก็เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับเราไม่ต้องทำด้วยตัวเลขเยอะขนาดนี้หรอกครับเราแค่เข้าใจ concept เราก็ทำได้แล้วนะครับอย่าไปคิดว่าโอ้ครูยกตัวอย่างเลขอะไรไม่รู้นะครับงงงงแงงแงงนะฮะขอให้เธอเข้าใจ concept ครับไม่ว่าตัวเลขจะมากจะน้อยถ้าเธอเข้าใจ concept เธอทำได้หมดแน่นอนนะครับนะอันนี้อยากรู้ว่าถูกหรือเปล่าก็จับมันคูณกันครับคูณกันแล้วเธอก็มองออกครับว่ามันตัดทอนกันได้อะคู่นี้ก็ได้ใช่ป่ะ ไอ้คู่นี้ก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับเนี่ยหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้อีกหนึ่งนะครับเนี่ยก็มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งครับ นะ โอเคนะครับเปลี่ยน ตรงนี้เราคือเปลี่ยนจาก เศษเป็นส่วนเปลี่ยนจากส่วนเป็นเศษนะครับ หลักการของเรานะครับ แล้วก็ผลคูณต้องเท่ากับหนึ่งนะครับนะโอเคครับ เราไปลองทำกันเองเลยดีกว่านะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือของนักเรียนแล้วนะครับ แต่ว่าให้นักเรียนตอบตามไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเขียนแล้วครับ อันนี้มันตอบปากเปล่าได้เนาะอ้าวหาส่วนกลับของจำนวนต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งตอบเศษเศษอะไรครับ เศษเจ็ดส่วนสี่เนาะอ่าเศษเจ็ดส่วนสี่นะครับ เสร็จเลยนะครับ ก็กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ข้อสองตอบเศษ เศษเก้าส่วนหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้นะครับ อันนี้มันเป็นจำนวนนับเนาะคุยกันแล้วนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันคือเศษเก้าส่วนหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะแปลงนะครับ เป็นส่วนกลับก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนเก้านะครับอ่านะครับนะส่วนกลับข้อนี้คือเศษหนึ่งส่วนเก้าห้ามเขียนเครื่องหมายเท่ากับเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่ว่าเออมาเขียนเท่ากับงี้นะครับ ผิดเลยนะครับ เพราะเศษสี่ส่วนเจ็ดไม่เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสี่นะครับนะห้ามเขียนเครื่องหมายเท่ากับเด็ดขาดนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับนะบางคนโอ้โหเห็นเวลาตอบแหมมันต้องมีเครื่องหมายเท่ากับสักหน่อยมันถึงจะตอบได้ ไม่ได้นะครับ กรณีนี้เศษสี่ส่วนเจ็ดไม่เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสี่นะครับอ้าวข้อนี้ข้อที่สองเดี๋ยวตอบก่อนนะฮะเดี๋ยวเขียนหลายอันเดี๋ยวเธองงนะฮะอันนี้ข้อนี้ต้องตอบเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดข้อนี้ก็ต้องตอบเท่าไหร่ครับ เศษสิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งหรือจะตอบสิบเอ็ดอย่างเดียวก็ก็พอนะครับสิบเอ็ดอย่างเดียวก็ก็พอนะครับอ่าต่อไปนะครับ ต่อไปเราไปดูกันในข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ตอบเลยได้ไหม ได้แหละนะครับ ต้องได้แหละนะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ เศษสิบสองส่วนด้วยสิบสามนะครับ สงสัยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดนะครับ ที่เราเจอกันมานะครับนะ อันนี้ครับหก หกของเราอันนี้มันคือเศษหกส่วนหนึ่งคำตอบออกมาก็คือเศษหนึ่งส่วนหกได้แล้วครับ ส่วนกลับนะครับ วันนี้แม่เรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วน อยากจะเรียนเรื่องนี้มันทุกวันไปเลย มันจะได้มีคะแนนเยอะๆ เพราะมันง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปนะ เปลี่ยน เปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนข้อนี้ครับ จากเศษเป็นสิบเจ็ดก็กลายเป็นเศษสิบหกส่วนด้วยสิบเจ็ดเสร็จเลิกนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดตอบเศษ เศษอะไร เศษแปดส่วนเท่าไหร่ห้าโอเค เลิกนะครับนะ โอ้โหครูครับวันนี้เร็วจังเลย ใช่ครับเร็ว ต่อไปนะครับ อันนี้เศษสิบส่วนสิบเอ็ดอยากรู้ส่วนกลับของมัน เปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนก็จากเศษสิบก็กลายเป็นส่วนสิบนะครับ จากส่วนสิบเอ็ดก็กลายเป็นเศษสิบเอ็ดเสร็จ นะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือของเธอเองนะครับ ต่อไปอันนี้ครับ เศษสิบแปดส่วนยี่สิบนะครับ ตอบพร้อมกันเลยครับ ตัวส่วนมากลายเป็นตัวเศษก็เป็นเท่าไหร่ครับ เศษยี่สิบส่วนด้วยสิบแปด อยากจะเรียนเรื่องส่วนกลับมันทุกวัน นะครับ ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ แหม อยากจะเรียนทุกวันเลยนะครับ ง่ายเหลือเกินนะ ต่อไปครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ นี่สิบข้อแล้วเหรอเนี่ย นะครับนะ อันนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยครับ ตอบเศษ จากเศษสิบเก้าส่วนสิบห้า จากเศษก็เป็นส่วน จากส่วนก็ไปเป็นเศษ ก็ตอบเศษสิบห้าส่วนด้วยสิบเก้า เศษ เนาะ โอเคนะครับ จากเศษไปเป็นส่วน จากส่วนก็ไปเป็นเศษนะครับ อันนี้เราก็ได้ส่วนกลับของเศษส่วนแล้วนะครับนะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวฝากการบ้านเลยนะครับ การบ้านวันนี้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำข้อที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับนะ อย่างเช่นนะครับ วันนี้ฝากไปฝึกหัดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะ อ่ะ มา เดี๋ยวฝากทำการบ้านข้อที่หนึ่งให้ดูก่อน ข้อต่อไปน่าจะทำเองได้นะครับ ให้เติมนะครับ ส่วนกลับของเศษหกส่วนสิบสามนะครับ อันนี้เราตอบได้เลย มองก็ตอบได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เศษหกส่วนสิบสาม ส่วนกลับของมันก็คือเศษสิบสามนะครับ เศษสิบสามส่วนด้วยหก เหตุผลของมันเพราะอะไรครับ เพราะอะไร เวลาเราจะรู้ว่ามันเป็นส่วนกลับเนี่ย เราทำไงครับ เราจะต้องรู้ว่า เพราะเศษหกส่วนสิบสามคูณกับเศษสิบสามส่วนหก คำตอบต้องเท่ากับหนึ่ง เออ นะครับ ส่วนกลับของเราคือจำนวนมันต้องคูณกันสองตัวครับ แล้วเท่ากับหนึ่งนะครับนะ ครูรู้เลยครับ ต้องมีคนแอบใส่เลขหนึ่งตรงแถวนี้หมดเลย อย่าเชียวนะ อย่าให้รู้นะ อ่ะนะครับ ตรงนี้ทำเองต่ออีกห้าข้อนะครับนะ โอเค ส่วนข้อที่สองให้เติมนะครับ ตัวเลขนะครับ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ บางคนเรียกช่องว่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ ว่าไอ้เจ้าส่วนกลับเนี่ยนะครับ มันคูณกันแล้วนะครับ สองตัว คำตอบออกมาต้องเท่ากับหนึ่ง อ่า นะครับ อย่างเช่นข้อแรกนะครับ เศษสองส่วนสาม อยากรู้ส่วนกลับของมันนะครับ จากเศษก็กลายเป็นส่วน จากส่วนก็กลายเป็นเศษ ก็ตอบเศษสามส่วนสอง เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปลองแอบดูข้อสองนิดนึง เอ๊ะ การบ้านหรือเปล่า การบ้านนะครับ อันนี้เขาบอกตัวหลังเรามาครับ ยากไหมครับ ยากไหม ก็ไม่ยากนะครับ ไม่เห็นเกี่ยวเลย เพราะว่าอะไรครับ อยากรู้ส่วนกลับของเศษห้าส่วนเก้า เราก็เปลี่ยนจากเศษเป็นส่วน จากส่วนเป็นเศษ อ่ะ ก็ห้าก็มากลายมาเป็นส่วน เก้าก็กลายเป็นเศษ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ เศษเก้าส่วนห้า เสร็จครับ นะครับนะ ข้อที่เหลือทำเองนะครับ เชิญครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ครับผมอันนี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับนะ ก็ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ ส่วนกลับของเศษส่วนนะ หลักการของเราก็ง่ายๆครับ เอ่อ เราจะหาส่วนกลับของมันนะครับ เราก็เอาเปลี่ยนจากตัวไหนครับ เปลี่ยนจากตัวเศษเป็นตัวส่วน จากตัวส่วนเป็นตัวเศษนะครับ แล้วพอเราได้แล้วเนี่ยนะครับ ผลคูณที่เราคูณได้มันต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งนะครับนะ เอาละส่วนกลับครับ ก็ข้อนี้ถ้ากลับกันนะครับ เศษเป็นส่วนก็ส่วนหก เศษสิบสามนะครับ แล้วก็เพราะว่าเศษหกส่วนสิบสามคูณกับเศษสิบสามส่วนหกนะครับ เท่ากับหนึ่งจริงไหมครับ ก็จริงอะนะครับ หกตัดหกเหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบสามตัดสิบสามก็เหลือหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ ข้อแรกน่าจะผ่านไปได้โดยง่ายนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ อันนี้ส่วนกลับของเศษสิบห้าส่วนสิบสี่ก็ได้เศษสิบสี่ส่วนสิบห้านะครับ กลับกันนะครับ จากเศษเป็นส่วนนะครับ เพราะเศษสิบห้าส่วนสิบสี่คูณด้วยเศษสิบสี่ส่วนสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะ ต่อไปครับ ส่วนกลับของสิบเจ็ด สิบเจ็ด ตรงนี้มีส่วนเป็นเท่าไหร่ ถามก่อน แอบถามเป็นความรู้นิดนึง ส่วนเป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนด้วยสิบเจ็ดนะครับ เสร็จนะครับ ต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะสิบเจ็ดคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งจริงหรือเปล่า ก็เอานี่ไง สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด นะครับนะ เออ นะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสิบเก้านะครับ มันก็คือหนึ่งมาเป็นส่วน สิบเก้าไปเป็นเศษก็สิบเก้าเลยนะครับนะ เพราะเศษหนึ่งส่วนสิบเก้าคูณกับสิบเก้ามันเท่ากับหนึ่งนะครับ เออ นะ ต่อไปครับ ข้อที่ห้า ง่ายยัง ง่ายเนาะ ข้อที่ห้าครับ ส่วนกลับของเศษเก้าส่วนยี่สิบเก้านะครับนะ ก็เปลี่ยนจากเศษเป็นส่วนจากส่วนเป็นเศษก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษยี่สิบเก้าส่วนเก้านะครับ แล้วก็คำตอบตรงนี้ก็เป็นเพราะเศษเก้าส่วนยี่สิบเก้าคูณกับเศษยี่สิบเก้าส่วนเก้าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งในเรานะครับนะ ข้อหก ข้อสุดท้ายส่วนกลับของเศษยี่สิบสามส่วนห้าก็เท่ากับเศษห้าส่วนยี่สิบสาม นะครับ เพราะเศษยี่สิบสามส่วนห้าคูณกับเศษห้าส่วนยี่สิบสามมันเท่ากับหนึ่งครับ อยากรู้ว่าจริงไหมทำไงครับ ก็ตัดทอนครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบสาม นะครับ ก็จริงหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราได้ส่วนกลับทั้งหมด หก ตัวนะครับนะ ก็ต่อไปนะครับ ไปดูตรงนี้เลยนะครับ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เขาก็เป็นส่วนกลับแหละนะครับ ส่วนกลับอันนี้ก็เศษสองส่วนสาม ส่วนกลับของมันก็เป็นเศษสามส่วนสองนะครับ นะ ข้อสองนะครับ ส่วนกลับของเศษห้าส่วนเก้าก็เศษเก้าส่วนห้านะครับ ก็สลับกันนะครับ จากเศษเป็นส่วนนะครับ ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ก็เศษสี่ส่วนหนึ่งเนาะ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่า ข้อสี่ออกเมื่อกี้ข้อสาม นี่ข้อสี่นะครับ ก็เป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งนะครับ โอ้ สบายสบายนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็ข้อที่ห้านะครับ ก็สลับกันนะครับ จากเศษเป็นส่วนเนาะ ก็เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้า อ่ะ ตัดทอนให้ดูข้อนึงก็ได้ครับ เพลินๆนะฮะ นี่ก็ได้หนึ่งนะฮะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด อันนี้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับ นะ สิบสาม ตัวนี้คือเศษสิบสามส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสิบสามนะครับ สลับกันนะครับ เนี่ย โอเค ต่อไปนะครับ เศษสิบสองส่วนสิบเอ็ด อันนี้นะครับ ก็สลับกันอีกนะครับ นะ ก็เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อแปดนะครับ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสามนะครับ ก็สลับกันนะครับ ก็เป็นเศษยี่สิบสามส่วนโดยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ตรวจสอบคำตอบก็ตัดทอนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกัน มันก็ตัดทอนกันได้สบายๆนะครับนะ วันนี้เป็นในเรื่องของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ